จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on no contact ไม่ตาม ไม่ติดต่อสื่อสาร ไม่คุยกับใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจอีกแล้วนะคะ จักรวาลจะจัดสรรพลังงานใดกันมาให้คุณ และพลังงานของจักรวาลอยากจะพูดคุยอะไรกับคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ การตัดสินใจนี้จะนำคุณลูกดวงไปสู่อะไร พลังงานความรักใหม่ๆ ใครบางคนที่ใช่จะรอคอยคุณอยู่ข้างหน้าใช่ไหม และเขาจะมาปรากฏตัวในช่วงเวลาใด วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ซินนามอนน่ารักน่ารักนี้ มาเล่าเรื่องราวเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้ไปค่ะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่จะดูคลิปนี้อันดับแรก คุณจะต้องเป็นคนที่อาจจะกำลังเจอปัญหาทางด้านความรัก และมีความรู้สึกลังเลใจอยากจะ move on หรือตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเราจะไม่อยากไปต่อกับความรักเดิมๆ ส่วนสำหรับใครก็ตามที่อาจจะมีความรักที่ดีอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลยนี่ยังไม่ใช่พลังงานของคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจคลิปนี้นะคะ และถ้าคุณมองว่าพลังงานของไพ่กองนี้เป็น energy ของคุณ ตรงกับสถานการณ์ของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะ อยากเช็คดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณจริงๆ ไม่เกี่ยวกับการสุ่มไม่เกี่ยวกับการ random เป็นเรื่องราวของคุณเลย สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงตามหน้าจอมาได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณลูกดวงรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับความรักเดิมๆ มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ justice นะคะ คุณมองว่ามันแฟร์และมันชัดเจนและมันก็เพื่อสิ่งต่างๆที่ยุติธรรมเพื่อตัวของคุณเอง แม่หมอเชื่อว่าคุณลูกดวงได้ตัดสินใจ มานานแล้วอะเหมือนคุณคิดซ้ำไปซ้ำมา คิดซ้ำมาซ้ำไปในหัวหลายๆ ครั้งแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ พลังงานเหล่านี้นะ คุณได้ผ่านไกลไต่การไตร่ตรองการคิดมาอย่างลึกซึ้งค่ะ มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีมันไปต่อไม่ได้เลยค่ะ คุณลูกดวงแปดดาบ คุณรู้สึกว่าเขากำลังปั่นหัวคุณหรือทำให้คุณสับสน จะไปต่อก็เจ็บนะคะ จะอยู่ก็ปวดนะคะ มันรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข คุณลูกดวงถูกปิดตาถูกพันธนาการ ด้วยความรู้สึกที่มันสับสนอึดอัดและสงสัยค่ะ เหมือนเราไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ย เราอยู่เราทำอะไรอยู่ในความสัมพันธ์นี้สรุปแล้วเขาอะวางคุณเอาไว้ใน position ไหน คุณเป็นอะไรในส่วนจิตใจของเขาส่วนลึกๆกันแน่นะคะเจ็ดไม้เท้า อืม เรื่องราวที่คุณสงสัยเหล่านี้มันมันรู้สึกมานานแล้วด้วยอะนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณได้พยายามอย่างยิ่งยวด คุณลูกดวงได้พยายามอย่างเต็มที่มาแล้วนะคะ บางคนเปย์เขาหนักมากเลยนะเนี่ย เหมือนคุณเสียเงินเสียทองไปเยอะ เสียความตั้งใจ เสียความรู้สึกที่ทุ่มเท เสียความรู้สึกดีๆไปให้กับเขาค่อนข้างมาก แต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับมามันเหมือนคุณลงทุนไปเจ็ดบาท คุณได้รับกลับมาแค่สี่บาท คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่สมควรนะมันไม่คู่ควรกับคุณ คุณรู้สึกได้ว่าเขากักคุณนะ ในขณะที่เขาคุยกับคุณแต่มันเหมือนมีคนอื่นๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย หรือเขาไม่พูดสักทีอะว่าสรุปแล้วเรากับเขาอะเป็นอะไรกัน มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดสับสนไม่สบายใจ หรืออาจจะรู้สึกไม่มีความสุขกับพลังงานใดๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สรุปเลยก็คือคุณลูกดวงรู้สึกว่าคุณลูกดวงไม่แฮปปี้กับพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณอาจจะรู้สึกไม่ไม่สามารถเชื่อมั่นในตัวของเขาได้ เขาทำให้คุณลูกดวงร้องไห้ผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางท่านคุยกันด่ากันทะเลาะกันจนมันรู้สึกเครียดนะ แม่หมอรู้สึกว่าตัวตนของคุณกว่าจะมามีวันนี้คุณผ่านการร้องไห้ มาเป็นสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้งแล้วนะคะ มันเยอะมากๆจริงๆค่ะ มันเยอะมากๆเลย จนตัวของคุณรู้สึกว่าคุณควรพอกับความเครียดนะคะ รักเขานะ แต่มันเจ็บปวด มันประสาท มันรู้สึกว้าวุ่น มันรู้สึกมันไม่มีความสุขเลยนะคะ โอเค เข้าใจแล้วนะคะ คุณลูกดวงรู้สึกได้ว่ามันไม่มีความสุขและความสัมพันธ์นี้มัน toxic คุณจึงต้องการจบลงนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจไม่พูดคุยไม่สื่อสารใดๆกับเขา จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ห้าถ้วย เจ็ดดาบ มันเหมือนคุณ อาจจะรู้สึกถึงจุดที่เราอยากไปใส่ใจคนในครอบครัว หรือคุณลูกดวงอยากใช้เวลากลับไปอยู่กับเพื่อนฝูงของคุณ ด้วยนะ บางคนเนี่ยที่คุณมาเจอคลิปนี้ คนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เขาอาจจะให้คำสัญญิงสัญญากับคุณนะ ว่าเขาจะไปจบกับคนในครอบครัว หรือคนในสัมผัสในในในความสัมพันธ์มาเลือกคุณ แต่ว่ามันเหมือนเหยียบเรือสองแคม คุณลูกดวงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณ แล้วเขาก็ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจ คนที่คุณคบอยู่เจ้าชู้มากนะคะ ถ้าคุณถอยออกมาแม่หมอรู้สึกว่าหนึ่งมันต้องเริ่มจากความจริงจังของตัวของคุณเอง คุณจะทำได้แต่ว่าต้องใช้เวลา และตัวของคุณลูกดวงจะต้องได้รับการเยียวยาหรือกำลังใจจากเพื่อนของคุณแก๊งของคุณ เพื่อนฝูงและคุณรอบข้างประมาณนี้นะคะ คุณลูกดวงผ่านการร้องไห้และการเสียใจมาเยอะมากแล้วนะ Queen of the Pentacles นะคะ ไม่มีเขาอยู่ปุ๊บคุณดูรวยขึ้นเลยนะ เงินคุณจะเหลือกินเหลือใช้นะคะ แทนที่จะต้องไปเปย์ใครก็ไม่รู้นะ ที่ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณเลย เผลอๆยืมเงินแล้วก็ไม่คืนด้วยนะคะ คุณจะแลดูแบบเหมือนมีการเงินที่มันมั่นคงมากขึ้น เรารู้สึกถึงความสงบจากภายในอย่างแท้จริง คุณรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะเหมือนกอดเก็บความมั่นคงเอาไว้กับใจและไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใด Knight of the Pentacles นะคะ และได้พลังงานของ Knight of Swords ตัวของคุณอาจจะเจอกับใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นวัยไล่เลี่ยกันมาจีบคุณนะคะ Pentacles คือพลังงานของชาวราศี แม่หมอรู้สึกว่าเป็นชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวราศีธาตุลม มิถุนตุลกุมจะเข้ามาขายขนมจีบตัวของคุณนะคะ ว้าวนะ คนเหล่านี้โสดแบบโสดจริงๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเข้ามาในช่วงที่ตัวของคุณลูกดวง move on ได้แล้วอย่างสมบูรณ์นะคะ คนคนนี้จะเข้ามานะ อาจจะเข้ามาจากการเที่ยวค่ะ การออกไปเที่ยว การออกไปกินข้าว การออกไปใช้ชีวิตอะไรบางอย่างของคุณ เมื่อคุณตัดสินใจ move on ที่จะเดินหน้าไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คนเหล่านี้จะเข้ามา เขาอาจจะไม่ได้แก่กว่าคุณมากนะ อาจจะเป็นวัยที่แบบไล่เลี่ยกันอะไรประมาณนี้นะคะ โดยที่คนคนนี้มันเหมือนกับจะเข้ามาแล้วเป็นพลังงานเป็น energy ที่เยียวยาจิตใจของคุณ ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเออมันสบายใจจังเลยกับการลองเริ่มต้นใหม่ๆนี้ ซึ่งคุณก็อาจจะอยู่ในช่วงของการลองผิดลองถูกแล้วเราก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นใจในอะไรบางอย่างเหมือนกันนะแม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวของคุณ จะเดินออกมา อืม เดินออกมาแล้วก็เสียใจ อึดอัดแต่ต้องทำให้ได้ คุณลูกดวงจะเจอกับใครบางคนนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของชาวธาตุดิน ที่อาจจะมีความแก่กว่าด้วยนะ แสดงว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามาสองสามคน แต่ว่าคนคนนี้จะมาพร้อมกับความหนักแน่น จะเป็นรักใหม่ที่เข้ามาเยียวยาจิตใจนะคะ อืม เจ็บ แม่หมอรู้สึกว่าคุณลูกดวงต้องผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดเนี้ยไปให้ได้ก่อน คุณลูกดวงต้องผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดเนี้ยในช่วง เก้าถึงสิบ สัปดาห์จากเนี้ยเป็นต้นไป แล้วรักใหม่อ่ะมันจะเหมือนทำให้คุณอ่ะได้ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนจิตวิญญาณ แล้วตัวตนของคุณอ่ะเหมือนกับจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงนะคะ นะ บางทีการสิ้นสุดอะไรบางอย่างก็นำมาซึ่งสิ่งใหม่ที่มั่นคงและมีความสุขมากกว่าเดิม ถ้าคุณลูกดวงไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากสิ่งเดิมที่ทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่มีทางเลยค่ะที่คุณจะได้เจอกับความสุขอย่างแท้จริง แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานของคนใหม่จะเป็นคนที่แบบเหมือนเข้ามาพร้อมความมั่นคงและจริงจังนะ อืม และดูแล้วเหมือนกับเขาจะเป็นฝ่ายจีบคุณหรือปิ๊งปิ๊งคุณก่อน แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น เมื่อคุณตัดสินใจ move on จริงๆ ในช่วง เก้าถึงสิบ สัปดาห์หลังจากที่ตัดสินใจจะจบอย่างสมบูรณ์นะคะ ประมาณนี้ ดังนั้นคุณจะไม่ได้สิ้นลายไม้ตอก อันดับแรกตัวของคุณจะสวยขึ้นดูดีขึ้น การเงินของคุณจะดูดีขึ้นนะคะ คุณลูกดวงจะรู้สึกได้เลยว่า เอาไอ้คนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณแล้วคุณเหลือเงินเก็บมากขึ้นน่ะ คุณจะรู้สึกได้เลยจากตัวเองจริงๆนะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของจักรวาลอยากจะบอกว่า focusing is the key นะคะ ขอให้คุณจงโฟกัสในเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณต้องการค่ะ คุณต้องการอะไรคะในช่วงนี้ อยากเข้มแข็ง อยากแข็งแรง อยากไปเจอรักใหม่ที่ดี อยากเจอความสัมพันธ์ที่ healthy อยากเหลือเงินเก็บมากขึ้น อยากให้ตัวเองหลุดพ้นหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันเฮงซวยนี้นะ ดังนั้นตัวของคุณก็ต้องโฟกัสในเป้าหมายนั้นและเดินหน้าต่อไปค่ะอ่ะฮะ แล้วก็ I'm becoming everything I'm not นะคะ I'm not changing for the anything or anyways นะคะนะ คุณจะไม่เหมือนกับยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครอือฮึหรือยอมสูญเสียความเป็นตัวเองเพราะใครอีกแล้ว ตัวของคุณเนี่ยจะต้องเป็นตัวของคุณเองที่แท้จริง รักในความเป็นตัวเองและมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องไปวิ่งตามหรือเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ใครชอบคุณอีกต่อไป และใบสุดท้ายนะคะ Change is good นะคะ I'm strong enough to give up Bad habit change is for good and I have this นะคะ เขาบอกว่าตัวตนของคุณนะกำลังจะแบบขอให้คุณเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำคุณไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น และมีความสุขที่มากขึ้นกว่าเดิม ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าการเปลี่ยนครั้งนี้การ move on ครั้งนี้นะมันจะเป็นการสิ้นสุดสำหรับอะไรบางอย่างลง แล้วก็คุณจะต้องเปลี่ยนนิสัยเดิมๆนะคะ การที่แบบอาจจะคิดถึงเขาแล้วก็กลับไปกอดแข้งกอดขาเขาอีกเนี่ย อันนี้มันจะต้องจบไปได้แล้ว จากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และคุณจะได้รับพลังงานดีๆ ขอให้คุณจงเชื่อในสิ่งนั้น และโฟกัสที่เป้าหมายของคุณค่ะ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ นี่คือพลังงานค่ะ ถ้าคุณตัดสินใจ move on สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม และความสุขของตัวของคุณเองกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณคิดว่าคำทำนายนี้ใช่ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ